โอเคครับ สวัสดีครับ ฮานอยนำโชค วันที่ 11 เสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ 11 ขอทุกคนเฮงๆหมั่นๆนะครับ เมื่อวานสรุปก่อนนะครับ เมื่อวานที่ 10 ที่ให้ล่างรูด เลขคี่นะครับ ว่าเรา เข้า เป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ นี่ฮะ นี่คือเฉพาะล่างเลยนะครับก็เข้า 5 นะครับ ถัดมา เข้า 5 ก็ที่บอกเน้น 5 7 9 ครับ ก็เป็นไปตาม สูตรเลยนะครับ จนกระทั่งมา อันนี้ฮานอยปกตินะครับ อันนี้เฉพาะกิจ พิเศษ 5 เข้า 5 ปกติเข้า 73 เห็นไหมครับ สุดยอดนะครับ สุดยอด แล้วก็สุดท้ายก็เป็น38 นะครับ ก็เข้าอันนี้ไปเข้าหลัก 10 นะครับ วิธีรูดก็คือเราก็ต้อง เสี่ยงไปเลยนะครับ ว่าเราจะรูดเป็นหลักหน่วย หรือจะรูดเป็นหลัก 10 นะครับ ก็แนะนำนะครับ เป็นหลักหน่วยนะครับ แนะนำเป็นหลักหน่วย วันนี้ เมื่อวานที่ 10 ได้คีย์ออกดีมากเลยนะครับ วันนี้ก็ต่อนะครับ โดยเฉพาะ เฉพาะกิจนะครับ มาทุกวันเลยนะครับ เลขคี่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม ตามเนี่ยครับ รูดเลขคี่นะครับ ล่างนะครับ วันนี้ เมื่อวานบนก็เลขคี่เข้ามาดีนะครับ มา3มา03คี่03คี่แล้วก็29ก็เป็นเลขคี่นะครับ แล้วก็อันนี้จะเจาะให้นะครับ เจาะให้พรุ่งนี้จะเล่นอะไรนะครับ ก็ตัวนี้เลยครับ นี่นะฮะ นี่ครับ จริงๆมันก็คือ37 38นั่นแหละครับ เหมือนกัน37 38นะครับ โอเคนะครับ พรุ่งนี้37 38นะครับ อ๋อแล้วอีกตัวหนึ่งที่ไม่ควรจะพลาดนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ จริงๆก็คือเป็นเลขเก่านั่นแหละครับ ก็ให้นำเลขเก่ามานะครับ08ก็อย่าลืมนะครับยังไงก็ล่าง รูดคีย์ไปเลยนะครับ เน้นเหมือนเดิมครับ3579ครับ579นะครับ รูดคี่5ล่างนะครับล่าง ก็เน้นไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ เป็นหน่วยก็หน่วยนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ